สวัสดีครับ วันนี้พามาชม บ้านใจกลางเมืองนะครับ จะอยู่ในแถว เจ็ดยอดนะครับ อยู่ใกล้มอชอเนี่ยนะครับ หลังนี้จะพามาดูบ้านนี้ จะอยู่เส้น ใกล้กับ คันคลองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันนะครับ โอเค อันนี้เราเข้ามาด้านในของตัวบ้านแล้วนะครับ ในตัวบ้านก็จะโอ่โถงนะครับ พอเข้ามาเสร็จก็จะเห็นโต๊ะกินข้าว ครับ อันนี้พามาดูห้องครัว นะฮะ อันนี้มีตู้เย็น ห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็จะมี ไมโครเวฟให้นะครับ แล้วก็จะมีเตาอบ ที่ล้างจานนะครับ ก็จะมีหูดูดนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศ ในห้อง living room นะฮะ ห้องโถงใหญ่ ก็ตกแต่งด้วยไฟสวยงามนะครับ บ้านหลังนี้มีสี่ห้องนอนนะครับ สามห้องน้ำ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำในห้อง living room นะฮะ อันนี้เราพามาดูโซน ของสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำบ้านหลังนี้จะอยู่กึ่งกลางของตัวบ้านเลยนะครับ ก็จะมีร่มนะครับ ห้องนอนจะอยู่บริเวณรอบๆของสระ นะครับ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นห้อง master bedroom นะครับ ห้องนี้ห้องใหญ่เลย มีแอร์นะครับ อันนี้พามาดูห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สองนี้น่าจะห้องเล็ก นะครับ ห้องนี้น่าจะเล็กสุดแล้วครับ อันนี้พามาดู อ๋อ ห้องนี้น่าจะเป็นห้อง master bedroom นะครับ ห้องนี้ห้องใหญ่ มีเครื่องปรับอากาศนะครับ มีทีวี แล้วก็มีโซฟานะครับ แล้วบ้านหลังนี้คือไฮไลท์ก็มีอ่างจากุชี่ด้วยนะครับ มีฝักบัวนะครับ ตกแต่งสวยงาม ห้องน้ำก็จะมีน่าจะเป็นห้อง แต่งตัวด้วยนะครับที่เก็บเสื้อผ้าต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของ อีกห้องนอนนะครับ บ้านหลังนี้มีสี่ห้องนอนนะครับ แล้วก็สามห้องน้ำเนาะ พามาดูห้องน้ำ อ่า ห้องน้ำก็จะมีที่กั้นด้วยนะครับ หลังนี้ให้เช่า สี่หมื่น นะครับประกันสองเดือนล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องทางที่ลงมาให้ใต้คลิปด้วยนะฮะ โอเคสวัสดีครับ